ค่ะ
ยังอยู่กันที่เรื่องของการประกวดควายสวยงามนะครับก็คือเมื่อกี้เห็นแล้วอาจจะยังไม่จุใจเราพาไปติดตามเรื่องของการประกวดควายสวยงามที่จังหวัด
ค่ะ อืม
ที่หนองบัวลำพูกันต่อครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจัดงานประกวดควายสวยงามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนื่องในวันอนุรักษ์ควายไทยประจำปี 2568 โดยมีการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมากถึง4ถ้วยรางวัลครับ บรรยากาศของการจัดงานในวันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน4ถ้วยรางวัลโดยขบวนนะครับประกอบด้วยข้าราชการนางรำกว่า500คนและบรรดาควายสวยงามชื่อดังระดับประเทศนำโดยน้องโก้เมืองเพชรที่มีมูลค่ากว่า18ล้านบาทและน้องคิงคองนะครับควายที่ชนะการประกวดควายตัวใหญ่ที่สุดในโลกเคลื่อนขบวนจากศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพูไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพูและได้มีการอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานประจำจุดบนเวทีกลางลานประกวดควายสวยงามซึ่งพิธีการเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติครับ
จากนั้นนะคะนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะเป็นประธานเปิดงานประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันอนุรักษ์ควายไทยประจำปี 2568 ค่ะซึ่งจัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคม 2568 นี้นะคะโดยจัด ในการจัดในครั้งนี้ค่ะคุณอุ้ยก็ได้รับความสนใจจากทางชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทั่วประเทศเลยนะคะได้ส่งควายเข้าร่วมประกวดมากกว่า 500 ตัวค่ะและก็ได้แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวและก็ความสำคัญของการอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ควายไทยในสังคมว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมนะคะและส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายและประชาชนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูกล่าวว่าการจัดงานในปีนี้นะครับนับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่มีการประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทานมากที่สุดในประเทศไทยถึง4ถ้วยได้แก่ประเภทควายดำเพศผู้เพศเมียและประเภทควายเผือกเพศผู้เพศเมียโดยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงควายลงทะเบียนเข้าร่วมประกวดทั้งทางออนไลน์นะครับและหน้างานมากกว่า500ตัว อีกทั้งยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและประชาชนจากทั่วประเทศเดินทางมาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากสามารถสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารที่พักและผู้จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกต่างๆและจังหวัดหนองบัวลำพูมีชื่อเสียงเป็นแหล่งเลี้ยงควายสวยงามที่ได้รับรางวัลมากที่สุดในประเทศไทย จึงขอเชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงควาย นักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมงานนะครับ ซึ่งนอกจากการประกวดควายสวยงามแล้ว ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย เช่นการจัดพิธีสู่ขวัญควาย พิธีแต่งงานควาย กิจกรรมปศุสัตว์แฟร์จำหน่ายสินค้าด้านปศุสัตว์ สินค้าผลผลิตทางการเกษตร และการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูกันครับ
ครับก็ ต้องอื่นต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่น้องชาวควายทั่วประเทศจริงๆนะครับว่าเนื่องจากว่าจังหวัดหนองบัวลำภูของเราเนี่ยเราบอกว่าเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็จะจัดให้ดีที่สุดให้สะดวกที่สุดกับพี่น้องชาวควายเราเตรียมการในพื้นที่มาประมาณเดือนกว่านะครับโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูท่านนายกสรัญญาสุวรรณพรหมนะครับเป็นคนช่วยเราทุกอย่างอันที่สองเนี่ยเราโชคดีที่ว่านายกสมาคมอนุรักษ์ควายไทยของจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยพี่ไหมนะครับที่วงการพลายเขารู้จักเนี่ยไปช่วยเพื่อนมาทั่วประเทศทุกสนามที่มีการประกวดควายสวยงามพี่ไหมก็จะไปมาก็เลยมาคุยกันว่าถ้าสนามเราใหญ่ที่สุดเนี่ยต้องมีควายประกวดกี่ตัวก็บอกว่าอย่างน้อยต้อง500ตัวซึ่งก็เป็นไปตามเป้าเราใช้วิธีการสมัครทั้งออนไลน์และออฟไลน์ออนไลน์สมัครเข้ามาประมาณ300กว่าตัวในระบบหน้างานเนี่ยเราก็มาสมัครอีก200กว่าตัวเพราะฉะนั้นควายในงานนี้500กว่าตัวที่มาร่วมการประกวดนอกจากมาร่วมประกวดแล้วก็มีควายที่เข้าร่วมงานเป็นประมาณ 1,000 ตัวนะครับซึ่งเมื่อเช้า